ท่านนโยคาวาจรทั้งหลายคำว่าะโยคาวาจรก็หมายถึงว่าทั้งพระทั้งมีนทั้งราวาดที่ปฏิบัติพระกรรมฐา,าน <c oughs> ตอนนี้ไปก็จะขอแนะนำในการเจริญปฏิบัติพระกรรมฐา,านคำว่ากรรมาฐานรวมทั้งสมถะและวิปัสนาญาณก่อนที่บรรดาทุกท่านจะทำอย่างอื่นทั้งหมด อันดับแรกขอทุกคนจงตั้งใจเอาสร้างความชนะนิวรนให้เกิดขึ้นถือว่าเวลานี้เราจะเป็นผู้ชนะนิวรนเพราะว่านิวรนนี่เป็นตัวสำคัญมากถ้าหากว่าเราไม่สามารถเอาชนะได้สมาธิก็ไม่เกิดคำว่านิวรนตามพระไัยปิฎก ท่านแปลว่าเป็นกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลัง,งการเจริญวิกรรมฐานต้องมีทั้งศีลสมาธิปัญญาพร้อมถ้าหากว่าบางเอืญมีนิวอนเข้ามาแทรกใจอย่างใดอย่างหนึ่งเวลานั้นก็ถือว่าเราเป็นคนไร้ปัญญาถ้าไร้ปัญญาสะอย่างเดียวการเจริญสมาธิไม่มีผล ก็อย่าขอพูดถึงชื่อนิวรณ์ห้าอย่างให้ทราบนิวรณ์ข้อที่หนึ่งก็คือกรรมฉันทะที่มีความรู้สึกพอใจในกามารมณ์เช่นรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศเป็นอนุบาทในก็และข้อที่สอง ก็ได้เกิดวกความจองล้างจองผลานความโกรธความพยาบาทก็ทีสามความง่วงที่ที่สี่มีรมฟุ้งร้างเกินไปข้อที่ห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติทั้งห้าอย่างนี้ขบันดาท่านพุทธบริษัทและพะโยคาวจรทั้งหมดในขณะที่ท่านจะเจริญสมาธิต่ตอไป จงตั้งใจว่าในช่วงที่ทำสมาธินี้เราจะไม่ยอมเป็นทาสของนิวรณ์ห้าประการแม้แต่อย่างใดอย่างหนึ่งเราจะไม่ยอมนิวรณ์ห้าประการเข้าครอบครอบคุมใจ <c oughs> แต่ทั้งๆท,ท,ที่เราคิดอย่างนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จิตเป็นคบหาสมาคมนิวรณ์มาหลายสงไขยกับ มันก็ต้องเผลอก็ไปหานิวรณ์จน,นได้ถ้าจิตเผลอก็ไปหานิวรณ์ก็เริ่มต้นภาวนาใหม่ให้ตั้งใจ,จเฉพาะการคำนึงถึงและภาวนาอย่างเดียวการเผลอพลังเป็นของธรรมดาบรรดาท่านพุทธบริษัทคือต้องมีเผลอถ้าเผลอก็เริ่มต้นใหม่เผลอก็เริ่มต้นใหม่ทำแบบนี้ไม่ชช่าการจะชินจิตจะสงสมาธิ ต่อไปก็ขอพูดถึงวิธีปฏิบัติเพราะว่าการอธิบายนี้ไม่ใช่หมายถึงเป็นหลักวิชาเป็นแนวปฏิบัติก่อนที่จะทำอย่างอื่นทั้งหมดให้ตั้งใจคิดว่าเวลานี้เราจะเป็นผู้ชนะนิวอนมีความรักเป็นต้นในช่วงนี้เรายัางลดความรักลดความโกรธลดความหลับลดความโงสซ่าลดความสงสัย ตั้งใจเอาชนะแล้วก็ขอชนะโชคราวในเมื่อเรายังตัดนิวรณ์ไม่ได้ระงับโชคขาวเลิกแล้วก็ไปยุ่งกับนิวรณ์ต่อไปไปยุ่งความรักก็ได้ความไม่พอใจก็ได้ความโป้งส่ายก็ได้ความหลับก็ได้ความสงสัยก็ได้ตามชอบใจเป็นกฎธรรมดาของใจเริ่มต้นอันดับแรกขอบรรดาท่านพุทธบริษัท รู้ลมให้ใจเข้าออกก่อนถ้าถึงถามถึงอาการของการนั่งหากว่าท่านอยู่คนเดียวให้นั่งหรือนอนตามสบายจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้นั่งทางทั้งท่านไหมก็ตามใจชอบเท่าที่มันสบายจะนั่งก็พื้นไม่ได้จะนั่งก้าอีสบายก็นั่งได้เองกกายก็ได้นั่งตรงก็ได้ ก็รวมความว่าการนั่งการยืนการเดิน,กา,ดนการนอนไม่จํากัดและไม่อยู่ตามลําพังแต่ว่าถ้าอยู่ในหมู่คณะก็มีความจําเป็นต้องปฏิบัติตามระเบียบเพื่อความรเรียบร้อยในเมื่อท่านทรงกําลังใจของท่านดีพอสมควรตามระเบียบคิดว่านั่งอย่างนี้สบายใจละท่านนอนอย่างนี้สบายใจละเป็นต้น เมื่อจิตเรื่องสบายอันดับแรกเขอบรรดาท่านพุทธบริษัทเอาจิตเข้าไปรู้ลมห้ใจเข้าออกก่อนอันดับแรกให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกแต่เวลาให้ใจปล่อยลมห้ใจทำสบายอย่าบังคับร่างกายอย่าบางังจะให้ใจแรงให้ใจเบาไปเรื่องของร่างกาย ทำแบบสบ,บายๆจให้เครียดก็ย้อนใหม่หายใจเข้ารู้อยู่ว่าหายใจเข้าหายใจออกรู้อยู่หายใจออกเอาแค่นี้ก่อนทำจิตให้เป็นสุขถ้าจะภาวนาด้วยก็ให้ภาวนาตามชอบใจคาถาภาวนานี้ไม่บังคับท่านจะภาวนาว่าพุทโธก็ได้สมมาอรหังก็ได้ สุกโตก็ได้อิติสุขโตก็ได้นมาพัทาก็ได้อะไรก็ได้ตามใจชอบเพราะกรรมฐานในพุทธศาสนามีทั้งสี่สิบแบบเฉพาะแบบใหญ่แบบย่อยมีนับเป็นพันแบบเรื่องภาวนาไม่จำกัดแต่ว่าขอแนะนำคำโมนาว่าพุทโธไว้ก่อนเพื่อความสะดวกจะผู้ปฏิบัติใหม่ คำโวนาว่าพุทโธสองคำเวลาให้ใจเข้านึกตามว่าพุทเวลาให้ใจออกนึกตามว่าโธเอาตามนี้นะให้ใจเข้านึกตามว่าพุทให้ใจออกนึกตามว่าโธแต่ก็จงอย่าบังคับร่างกายลมหายใจจะยาวจะแรงจะเบาจะสั้นไปเป็นเรื่องของลมหายใจ ในเมื่อให้จางภาวนาว่าพุโทโธเพราะลมใ,ใจเขาออกพอสบายๆบพยพอจิตเป็นสุขเวลาทําฌานไม่ต้องลึกนักไม่ต้องมุ่งเอาฌานหนักเพราะว่าถ้ามุ่งเอาฌานหนักแล้วก็จะเกิดความหนักใจมัวยุ่งฌานอย่างเดียวความจริงไม่ต้องสนใจมากเอาแค่จิตเป็นสุขปล่อยใจสบายก่อน พระกรรมาฐานนี่มีสองแบบอารมณ์ทรงตัวกับอารมณ์คิดการรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออกก็ภาวนาตามไปอารมณ์ทรงตัวอีกอย่างหนึ่งการตัดกิเลสเป็นลมอารมณ์คิดอารมณ์ทรงตัวธรรมกิตมีกำลังฟังไปก่อนให้ใจเข้านึก,กว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโธ พอเริ่มจิตเป็นสุขถ้าจิตยังไม่เป็นสุขก็ยังไม่ต้องเลิกรูล้ลงเข้ารูล้ลงออกเรื่อยไปถ้าเริ่มจิตเป็นสุขพอสบายตามสมควรอย่าลืมนะถ้าติดจิตยังไม่เป็นสุขไม่ต้องเลิกหรือถ้าจิตอยากจะคิดก็คิดตามตามต่อไปนี้ถ้าจิตเป็นสุขดีให้ลมลงตัวมีความสบายไม่ต้องรีบนักอย่ารีบ ขณะหนึ่งที่ทําจะทําได้เท่าไรพอใจเท่านั้นจิตจะได้เป็นสุข <c oughs> พอจิตเริ่มประสุขแล้วก็มาหาทางตัดอบัยภูมิกันเพื่อการเจริญกรรมฐานเราต้องการอย่างเดียวอันดับแรกต้องการจริงต้องการนิพพานแต่ก่อนจะไปนิพพานอันดับแรกหาทางตัดอบัยภูมิก่อนขึ้นชื่อว่าบาปเก่าๆทั้งหมดที่ทํามาแล้ว จะไม่มีโอกาสให้ผลกับเราให้ทำวิธีตามนี้นะพอให้ใจเข้าให้ใจออกภาวนาตามจิตเป็นสุขให้จิตเป็นสุขก่อนพอจิตเป็นสุขเรื่องอารามณ์สบายก็นั่งคิดถึงความเป็นจริงคิดว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีในโลกนี้มีใครบ้างไหมที่จะเป็นคนไม่ตาย เมื่อใครคนดูแล้วก็จะทราบว่าคนที่ไม่ตายน้ะไม่มีท่านู้มีพระคณใหญ่กับเราท่านก็ตายไปแล้วเยอะท่านที่มีอำนาจวาสนาใหญ่ท่านก็ตายไปแล้วนับไป่ถ้วนแล้วก็เราละ่ะเราก็ต้องตายเช่นเดียวกันก็คิดตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตายแต่ถ้าก่อนจะตาย เราก็ต้องคิดว่าการตายแล้วมีอบายภูมมไปที่ไปบาปเป็นปัจจัยเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเพศปาศรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานความดีน้อยเป็นปัจจัยให้เกิดเป็นคนความดีดีก็ไปนิดหนึ่งเป็นปัจจัยเกิดเป็นเทวดาได้หมถ้าความดีสูงสุดก็เป็นเหตุให้เกิดนิพพานปัจจัยสัพเพเหตุ โรกว่าตอนนึ่งเมื่อเราเกิดเป็นคนเราเดาจะไม่ยอมย้อนลงนรกวิธีไม่ยอมรับผลที่บาปให้ผลมาแล้วที่บาปที่เราทําแล้วขึ้นที่ว่าผลข้างหน้าจะเป็นสัตว์นรกก็ดีไปเปรีก็เดีไปสุรกายก็ดีเป็นสัตวนน์แสัเขาดีเราจะไม่ยอมให้มีสำหรับเราวิธีทํา ก็คือขั้นตอนนึกถึงว่าชีวิตนี้มันต้องตายสิก่อนร่างกายของเราในเมื่อท่านผู้มีทรงคุณมีอำนาจวัสนาบรามีไม่ใช่นคนที่มีความดีสูงสุดวัเทวดาแล้วผมก็คือพระพุทธเจ้าท่านก็นิพพานพระอักษาพระอรหันตสาวกท่านหลายก็นิพพานหมดที่แล้วมันแล้วนะ พระเจวพระที่เจ้าวกว่อนอภิพานพระเจ้าจักรพรรดิก็สวรรคตพระราชาก็สวรรคตนับไปทนก็ลงความว่าเราก็ต้องตายเหมือนกันถ้าตายคราวนี้ถ้าความชั่วเขาว้าสิงจิตเราก็จะไปสู่อาบายภูมิเราไม่ยอมแน่วิธีไม่ยอมยอะไรทำยังไงนึกถึงความตายก่อนลงความมันอื่นลืมตามานิดถึงก็คิดไปเสมอ ว่าวันนี้เราอาจจะตายก็ได้คิดไว้ตามนี้ความจริงเป็นอย่างนั้นเพราะความตายไม่มีนิพพิหมายเมื่อคิดเึื่งความตายแล้วจงอย่าทำใจเศร้าหมองคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาของการเกิดเกิดแล้วก็ถองตาย <c oughs> ต่อไปเมื่อเราจะต้องตายเราไม่ยอมไปอบายภูมิเราจะทำอย่างไง อันดับแรกเราก็ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดีก่อนจะยอมรับนับถือต้องใช้ปัญญาพิจารณาดูว่าพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ดีหรือว่าพระอริยสงฆ์ตาม ท่านดีคนที่เราจะเคารพไหมความดีของท่านอยู่ตรงไหนถ้าเราถามกันมันจะตอบกันยากก็ต้องไปดูความดีขั้นตนที่ป้องกันไม่คนลงนรกแต่ความจริงกันยอมรับนักถือพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดีทั้งหมดแม้แต่อย่างใดอย่างหนึ่งจิตเราคิดถึงอยู่ที่ภาวนาว่าพุทธโธนึกถึงพระพุทธเจ้า อย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าคนนึกถึงชื่อท่านอย่างเดียวตายแล้เวไปเกิดโนสวรรค์ไม่ชนับร้อยนับพันนับปนโกดตามที่องค์ทรงตัดในเรื่องมัตตคุณลีเทพบุตรตอนนี้เรามานึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระอริยสงฆ์นึกตามเขาว่าก็เหมือนนกแก้วทุกขนทองก็ยังดีกว่า ยังมีส่งไปสวรรค์ได้ตอนนี้เราจะเพื่อความมั่นใจของเราว่าเราจะยอมรับมาถือพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจแล้ไม่เครือบแคลงสงสัยในความดีทำยังไงก็ต้องดูศีลธรรมที่พระองค์ทรงตรัสและต้องทำให้ได้ด้วยตอนนี้ขอย้้ำว่าจิตใจให้นึกถึงพระพุทธเจ้าพะธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความเคารพ อนุสติเนี่ยตามนึกถึงไม่ต้องภาวนาก็ได้ตอนนี้พักภาวนาพักภาวนาจะรวมให้ใจเขาออกรู้อยู่นึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระอริยสงฆ์พระพุทธเจ้าท่านึกไปออกนึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบก็ได้วัดไหนก็ได้ตามใจชอบพระพุทธรูปที่บ่ายเขาปั้นเขาปั้นเือนกลางแจ้งอยู่ตามร้านค้าก็ได้ชอบองค์ไหนใจจับองค์นั้นพอใช้ได้ สำหรับพระสงฆ์ชอบองค์ไหนจ,จันนึกใจนึกถึงองค์นั้นก็พอแต่เมื่อจิตนึกถึงพระพุทธเจา้าก็ไม่ต้องนึกถึงพระสงฆ์ถ้าจิตไปจับนึกถึงพระสงฆ์ก็ไปต้องนึกถึงพระรูปจับอย่างใดอย่างหนงให้ทรงตัวใช้ได้ต่อมาก็ดูพระธรรมและพระศีลและธรรมที่องพระพุทธเจ้าทรงจัดรวมทั้งศีลและธรรมร่วมกันก็คือศีลห้ากับกำหนดที์ อันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทต,ต้องปฏิบัติให้ได้ทั้งสิลนห้าและกำนหนสิบควบกันต้องทําให้ได้ถ้าว่าท่านทําไม่ได้แสดงว่าท่านยังเป็นเหยื่อขององบัยภูมิการเจริญกรรมฐานของท่านไม่มีผลตามสุขผลศิลนห้าและกรนหนสิบจะขอพูดร่วมกันหนึ่งทางกาย เราจะไม่ฆ่าสัตว์เราจะไม่ทรมานสัตว์แล้วก็สองร่างกายจะไม่ลักทรัพย์จะไม่คดโกงไม่ยื้อแย่งเขาในทรัพย์สินต่างๆสามจะไม่นําร่างกายไปลักขมโมยยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของคนอื่นแล้วก็สี่จะไม่ร่างกายไปดื่มโุราและเมรัยอันนี้ไม่ขอที่บายถ้าอยากจะทราบอนิสงส ไปดูหนังสือแนะ,จะเจนญกรรมฐานแบบง่ายก็มีไว้แล้วราคาไม่แพงไม่มีโฆษณาขายหนังสือราคาต่ำๆเล่มเล็กๆจะได้ไม่เปลี่ยนสตังค์อริสสมเขบอกไว้แล้วถ้าทางวาจาหนึ่งจะไม่พูดปดสองจะไม่พูดคำหยาบสามจะไม่พูดส่อเสียดโยโยงส่องเสริญกาแตกเรากัน แล่สีจะไม่พูดวาจาเห,หลวไหลไรประโยชน์ถ้าก็ทางด้านจิตใจหนึ่งไม่อยากลักอยากคำโมยทรัพย์สินกขบอกคนใดเ้าเราทางกายจะลงมือลักเมื่อลงมือลักหรือลงมือไม่ลักแล้วต่อมาทางจิตใจจะไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบทำ จะพอใจจะเพราะสมบัติที่เราหามาได้โดยชอบธรรมเท่านั้นนี่ถ้าเป็นธรรมะนะสองจะไม่พยายามจองล้างจองฝางไข่ข้อนี้แสดงว่ายังโกรธอยู่ความโกรธยังมีแต่ความโกรธไม่ขงังโกรธแล้วก็แล้วไปไม่จองล้างจองฝานทางใจและสี่มีความเห็นตรงตามที่พระเจ้าส่งสอนคือไม่ฝืนคําสอนของพระเจ้า รวมความว่ากรรมบุทั้งสิบเอกระดวบร่วมกับสีนี้เป็นสีอ่อข้อเดียกันต้องรักษาให้ได้ขอ,อย้ง่งอีกทีหนึ่งวันหนึ่งจะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ทรมานสัตว์สองไม่ลักทรัพย์ไม่ยึดย่างทรัพย์สมบัติของใครแล้วก็สามแล้วก็แล้วก็สาม จะไม่พูดโมสาวาดแล้วเขาโทษนะมันจะผิดเนาะสามจะไม่พูดโมสาวาดเออขาเขาต้องผิดไปแล้วแล้วก็สามจะไม่ยื้อย่งคนรักของบุคคลอื่นแล้วก็สี่จะไม่ดื่มโุราเมรไรแล้วก็ห้าจะไม่พูดปดหก จะไม่พูดคำหยาบเจสส็ดจังพูดส่อเสียอยูเขาแตกกันแปดจะไม่พูดวาจาไร้ประโยชน์เหลวไหลเก้าจะไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครแล้วก็สิบไปจองล้างจองสายไข่โกรธจังโกรธจะโกรธแล้วก็เลยกันสิบเอ็ดมีความเห็นถูกตามความที่พระเจ้าทรงสอนเชี่อพระพุทธเจ้าที่เป็นสิบเอ็ด่าเพิ่มสุราเข้ามา เพิ่มกขมาเพราะว่ามีอดีตท่านพระว่าท่านหนึ่งท่านถามว่ากาหนดสิบของท่านไม่เห็นมีสุราแสดงกินเหล้าได้ดิก็แปลกใจไม่เป็นไรเพื่อกันความสงสัยตามนั้นจนึงเพิ่มสุราเข้ามากรองความมนัษ์ปฏิบัติกรรมฐา,านต้องปฏิบัติให้แน่วแน่แน่หนึ่งอันดับแรกรู้ลมใ,ใจเข้าออก คือให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกขณะที่จะให้ใจเข้าให้ใจออกอยู่รู้พอจิตรเริ่มสบายพอคิดถึงนิวนรณ์ห้าประการว่าในขณะที่เราจะเรียนกรรมฐานจะไม่ยอมนิวนรณ์ห้าประการคี้กิเลสหยาบทั้งห้าอย่างให้คมค้อบงามจิตเพราะนิวรณ์ห้าอย่างนี้เป็นตัวตัด ความดีของเราคือจะทำให้เราเป็นคนไร้ปัญญาได้เกันหนึ่งความชันทะความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศในช่วงนี้จะไม่มีกับเราชัว่วคราสองความโกรธความยะบาดจองล้างจองถานจะไม่มีกับเราชัว่วคราสามความง่วงในขณะที่เจริญภาวนาจะไม่มีกับเรา สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านนอกเรื่อต้องรอยจะไม่มีกับเราห้าการสงสัยในผลการปฏิบัติจะไม่มีกับเราต้องตั้งจิตให้ตรงตามนี้มันก็จะแพ้กันบ้างของธรรมดาหรือบ้างนิวรณ์เขาครอบงามบ้างถ้านิวรณ์เขาครอบงามจิตฟุ้งซ่านมากเกินไปก็รู้ตัวก็เริ่มสะัดตั้งต้นใหม่ มันเป็นของธรรมดาที่คนกำลังฝึกต้องพลาดแค่ต่อมาก็รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกการตั้งใจรู้ลมเข้าลมออกนี่เป็นการกำจัดนิวรณ์โชคแคราวถ้าไม่จิตสงบหลังจากนั้นถ้าต้องการขบณนาก็ภาวนาควบด้วยขบวนาที่จะแนะนำก็คือพุทโธอย่างอื่นก็ได้ไม่จำกัด ท่านผูนใดพูนาอย,ย่างอื่นคล่องมาแล้วก็แล้วกันไปไม่ต้องเปลี่ยนถ้าไม่เคยใช้คำนาว่าพุทโธก็ง่ายและก็สั้นให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโธพอจิตเป็นสุขก็หาทางป้องกันอบายภูมิต่อไปขนาดน้านึกว่าชีวิตนี่มันต้องตาย จะตายเมาายื่อไรทีว่าเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตเราพร้อมยอมตายแต่จะจอมตายอยู่กับบุญไม่จอมไม่ใช่ยอมตายอยู่กับบาปคนก็คือหนึ่งยอมรับนับถือพระพุทธเจ้ายอมรับนับถือพระธรรมคำาัสอสอนพระพุทธเจ้ายอมรับนับถือพระอริยสงฆ์ ถ้าเราไม่รู้จัพกพระพุทธเจ้าก็ยึดพระพุทธร,รูปองค์ใดองค์หนึ่งวัดใดวัดหนึ่งที่ใดที่หนึ่งใด้เท่าที่เราชอบจับภาพไว้เวลา,าบาเพ็ญนาหรือว่าต้องการประสงค์ชอบใจประสงค์องค์ใดองค์หนึ่งคนนึกถึงพระสงค์องค์นั้นก็ได้เวลานึกถึงพระพุทธรูปก็ไม่ต้องนึกถึงพระสงค์จิตจะฟุ้งซ่านถ้ามันนึกเขานึกถึงพระสงค์ก็เหมืนต้องไม่ต้องนึกถึงพระพุทธรูป เพราะถ้าใหม่ๆไปนึกตัวสองอย่างจิตจะพุ่งๆส่ายแต่ว่าถ้าบาังเอิญจิตนึกถึงพร้อมกันได้จิตไม่พุงส่ายก็ทนได้เหมือนกันดีเหมือนกันหลังจากนั้นกยกกำแพงกันอวัยภูมิือนหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่พุทธิดในการมสี่ไม่ดื่มสุราละมีไร และก็ห้าไม่พูดบทหกไม่พูดคำหยาบเจ็ดไม่พูดวาจาส่อเสียดเพื่อเจอิญเหลวไหลขอโทษไม่พูดวาจาส่อเสียดยโยงส่งเสริมก็แตกเล่ากันแ่ะก็แปดไม่พูดวาจาไรประโยชน์เพื่อเจอิญเหลวไหลเก้าไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครแล้วก็สิบ ไม่จองล้างจองฝันไขยังมีความโกรธแต่ความโกรธไม่รุนแรงแนละ้วและไม่จองเวรจองฝันไขแล้วก็สิบเอด็ดมีความเห็นตรงตามที่พระเจ้าทรงสอนยอมรับนับถือของท่านในความเต็มใจหลังจากนั้นก็ควบคุมกำลังใจคิดว่าการเกิด,นนกกดในมนุษย์โลกก็ดีในเทวโลกก็ดีในพรทธโลกก็ดีไม่มีความสุข ความสุขที่จะมีจริงๆก็คือนิพพานเราต้องการผนิพานนี่เหลือเวลาจะพูดอีกสองนาทีก็ขอเรียงลําดับอนุสติ <c oughs> ที่พูดมาทั้งหมดท่านเรียกว่าอนุสติคือตามนึกถึง <c oughs> อนุสติจริงๆไม่ได้ทรงสมาธิแนบแน่นทำจิตคิดถึงใช้ได้อนุสติขั้นแรกก็คือมรณาปาอนุสติรู้ลมไม่ใจเข้าออก ตอนนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสติตอนนึกถึงพระธรรมเป็นธรรม,มานุสติตอนนึกถึงพระอริยสง์เป็นสังขานุสติตอนนึกถึงความตายเป็นมรณานุสติตอนนึกถึงกรรมบทสิบเป็นเป็นศีลานุสติแลวก็ตอนนึกถึงนิพพานเป็นอุปสมานุสติรวมความว่าอนุสตินิบรรดาท่านพุทธบริษัทธ การปฏิบัติจริงๆไม่ต้องเคร่งเครียดในการเจริญสมาธิการเจริญสมาธิขวัรดาแต่พุทธบริษัทจะนั่งแบบไหนจะนอนแบบไหนยืนแบบไหนเดินแบบไหนก็ได้เ <c oughs> ดยการเนื่อสมาธิเอาแค่พอจิตเป็นสุขรูล้ลมให้ใจเข้าออกกร,รู้คำบรณาพอจิตเป็นสุขในเมื่อจิตเป็นสุขแล้ว เริ่มสบายก็หงนกลับไปจับอนาปรนานุติของฐานนึกถึงความตายแล้วก็นึกถึงพระพุทธตาทุตติธรรมานุติสังขารทุตตินึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ตอนนั้นไปก็ไปนั่งไล่เบียรกับบทสิบว่าสิขาบทสิบประการนี้สิบเอ็ดนะตัวก็สีมด้วไปสิบเอ็ดแต่ปฏิบัติจิตมีสิบทั้งสิบรายการนี้ระบบกล่องขอนไหนบ้าง ข้อไหนที่ทำไม่ได้ข้อนั้นต้องทำให้ได้วันนี้ทำไม่ได้ครบพรุ่งนี้ต้องทำให้ได้ครบถ้าวันพรุ่งนี้ยังทำไม่ได้ครบวันมะรืนต้องทำให้ได้ครบลกลงความว่าจะต้องพยายามทำให้ครบให้ได้อดัมบันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายและพระโยคาวจรวันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไรก็ไม่รู้วันที่สี่ถึสิบสอง จำไม่ได้ไมิถุนายน2500สองพันห้ารอยสิเอ็ดตรงกับวันแรงสิบสามค่ำเด็กเกดเอางี้ก็แล้วกันนะเป็นวันแนะนำซึ่งกันและกันได้คำแนะนำนี้อาจจะโยนนานแสนนานตอนนี้ไปก็หมดเวลาแล้วบรรดาท่านพุทธริษัททุกท่านขอทุกท่านจะมีแต่ความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูพพรณ์ผลผลาัฒนาสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นสมควาพัฒนาจงทุกประการ